ครับผมสวัสดีท่านผู้ดูท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาปั้นเหมือนเดิมครับปั้น เจ้า LS อันนี้เป็น คาบูเรเตอร์ เกกลมนะ อันนี้เป็นเกกลมนะครับ น่าจะไม่ใช่ N Pro แหละนะ เพราะว่าถ้าเลน N Pro ตรงนี้มันจะเป็นสี อะไรนะ สีเหลืองหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเกกลมหรือเปล่านะ อันนี้เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นคาบูเรเตอร์ของไคอินนะครับ ที่ติดรถ2จังหวะสมัยก่อนมานะครับ เดี๋ยวลูกนี้ก็ เดี๋ยวลองดู น่าจะไม่ล้างเลยลองใส่แล้วก็สตาร์ทดู ขี้เกียจต่อแล้วนะครับ อันนี้คลิปที่แล้วก็มัน slow ไม่นิ่งครับ แล้วก็ไปตามเจ้าของเก่าบอกว่าเขาใส่ไอ้ลูกนี้อยู่นะ ก็ไปค้นๆแล้วเจอมา เอาล่ะเดี๋ยวก็ขออนุญาต แกะ คาบูเรเตอร์
พนักงานสอบสวนปตท ฟังจากการถามครับ
ก็จริงๆนะสำหรับทุกคนที่ มันมีผู้ชายนะครับ เด็กผู้ชายบางจำเพศที่แบบว่าอยากทำรถนะ แต่กลัว ว่าจะทำไม่ได้ กลัวว่าจะเสียอะไรแบบนี้นะครับ แต่ผมบอกเลยว่า ดูอย่างฝรั่งนี่เขามีโรงรถอยู่ที่บ้านเลยนะครับ มีอุปกรณ์อยู่ในโรงรถสามารถ ทำนะครับ ทุกๆอย่างได้สบายๆ ซึ่งเขาก็เป็นคนเหมือนเราเนี่ยแหละนะครับ เขายังทำได้เลยทำไมเราถึงจะทำไม่ได้ใช่ไหมครับ การประกอบรถเองไม่ใช่เรื่องยากนะครับ คนมี ก็เรียกว่ามีพื้นฐาน เล็กๆน้อยๆนะก็ทำได้แล้วนะครับ ไม่ได้ ว่าต้องอะไรมากมายนะครับผม บอกเลย ทุกคนทำได้หมดนะครับ
พนักงานของขังในรถนั่งในการซับเงินนะ
คุณไม่จำเป็นต้องแบบ เอ้ยเราไม่ได้เรียนมาอะไรแบบนี้มันไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
จึงร้องขอให้ตรวจสอบบัญชีด้วย เพราะ
แค่เรามีความเข้าใจเล็กๆน้อยๆเนี่ย
เงินต่าง
แค่นี้เรา
มันน่าจะมีเงินจาก
ก็ทำได้แล้วนะครับผมบอกเลยไม่ใช่เป็นเรื่องยากนะครับ
ใช่มีเงินที่มา จากไม่ทราบว่ามาจากไหนจำนวนมาก
รถเรานะครับเราทำด้วยตัวเองอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับ
นะครับ และแม้กระทั่งยูทูบเบอร์เนี่ย บางคนก็ต้อง เข้ามาเป็นคนรับเงินแทนนายชัยพล
มันจะเป็นเรื่องที่ดีมากๆ
ก็เห็นได้ชัดจากบัญชีมีการใช้บัญชีของนอมินีในการรับเงินแทนนายชัยพลก็มี
มันจะทำให้เราเนี่ย รู้จักนะครับรถเราเยอะขึ้นนะครับ มันก็สมควรแล้วแหละที่เราจะต้อง ทำเองบ้างนะครับ
เพื่อ ขณะเดียวกันครับดูครับ มันสามารถจะโอนความผิดหาฟอกเงินเนี่ยฟอกป่าไม้ฟอกป่าไม้ป่าสงวนฟอก
ก็ถือว่ามันก็สนุกดีนะครับเราประกอบรถด้วยตัวเองสามารถไป
หรือความผิดอาญาเรื่องป่าไม้ป่าสงวน
เวลาไป meeting อะไรเราบอกได้เราทำแบบคนไม่รู้อะ
เขาก็จะมาหาฟอกเงินเช่นเดียวกัน มูลฐานความผิดมาจาก
เราทำแบบไม่รู้อะ
เนี่ยความผิดป่าไม้ป่าสงวนทั้งนั้นนะครับทั้งคุณปรินาทั้งคุณทวีไกรคุป
อะไรประมาณเนี้ย มันก็จะ ทำได้นะครับผม
ทุกคนก็มาจากนี้หมด
มันก็จะได้พูดคุยกันสนุกนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับถ้าคุณประกอบเองเดี๋ยวนี้ความรู้หาได้ง่ายๆครับใน YouTube ใน
ก็เป็นสิ่งที่กรมป่าไม้ก็แจ้งความดำเนินคดี กับทุกคนในคดีพรบป่าไม้และพรบป่าสงวนหมดแล้วนะครับ
Google Facebook ใน
ซึ่งก็ที่
Google นะครับได้หมดนะครับเรา
พอเขาโดนคดีเนี่ยแล้วศาล
ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเราทำเรามั่นใจว่า
มีคำพิพากษาว่าเขานะครับ ก็คดีนี้ขึ้นมาหยิบยกในการ
เราอยากทำด้วยตัวเองอ่ะ
ดำเนินคดีข้อหาฟอก
เราอยากทำด้วยตัวเอง
คดี ซึ่งในระหว่างนี้ทางพนักงานสอบสวนก็ได้ที่รวบรวมพยานหลักฐาน
คิดแล้วก็ทำไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวไม่ต้องระแวงนะบางคนแบบชอบรถแต่ว่าก็
ตรวจสอบว่าเป็นทางการเงินอะไร
ไม่กล้าประกอบเอง ไปให้ช่างทำให้นะครับบางที
หลายคนบอกว่าจะแจ้งความเป็นการไปความข่าว
เรามีเงินก็โอเคอยู่แต่ว่าสำหรับคนที่แบบ
ไม่เกี่ยวเลยครับเพราะว่า
มีเวลาว่างนะครับ
เรา
แล้วก็ชอบมอเตอร์ไซค์ด้วยผมบอกเลยว่า
มองว่า ถ้าเราปล่อยเขาโตขึ้นเนี่ย
ประกอบเองจะสนุกที่สุดนะครับ
ต่อไปจะขึ้นอีก และอาจจะเข้าข่ายนะครับ
ใส่เกโกมันนี่ดู น่าจะโอเคกว่า เคเหลี่ยมอะ
ที่บ้านเลย
ใช่ถูกเป็นเอา
เอาได้เอาดูนะ ได้รอยเก้ารอย
ไม่ได้ ร้อยบาท
เราจะทำการ เกี่ยวลูกเล่ง
เอว
ใส่สปริงแบบนี้ก่อน
เอวไปเอาเลยมันอยู่ห้องไปฟังเลย เออก้าวไปเที่ยวมันดิ
เดี๋ยวนะน่าจะใส่แบบนี้มากกว่า
มึงขับรถเลยมาเลยโบมันตู้
เราก็นะ
มึงมาเตะร้านก่อนมาเดี๋ยวเราตู้มันถูกแอร์มัน
นี
ไม่ค่อยไป่นะ
มา
ตู้ไหนครับ
เพิ่งใส่ครั้งแรกเหมือนกันนะผม เดี๋ยวลองดูว่าจะโอเคเปล่านะ ปลอมลันเลยเดี๋ยว
นะ
เล็งก่อนเล็งก่อนนี่ มันต้องด้านนี้แบบนี้
พริกเองไหมนี่
ไป
ทำกูบิ๊ก
ไม่รู้เหมือนกัน
จีนดิ
อำจ่ายได้นี่ ตำตาติดก็คือโอเค
เอ้ย
เขียนเรียมหน่อยดีกว่าจะเน่งว่าวุ้นหยุดวะ
ได้มาเพื่อ อ๋อเดี๋ยวละใส่ผิดอยู่ใส่ผิดอยู่แป๊บนึง
บอกอันนี้ใช่กี่เรียมตรงไหนเล็กแต่พี่ก็ดีขี้จากถุงแล้วนะ
มัน
เดี๋ยวมาปะ เดี๋ยว ลุยเฝ้าร้านนะ
เดี๋ยวผม
ผมไม่ได้ดาวจริงๆไม่ได้ดาว
ได้เกล็บมาเก้า
ฮะ
เกล็บเก้าแล้ว
ไอ้ต้องมาเป็นเดียวเลยนะ
โอเค
เสียดายตัวเดียวยังไม่ขี้ได้ยังลองทิ้งขี้ไปก่อนนะ เวลา ใช่นี่มีเลยอีกชุดนึงเลย
กล้องเดิมไหมใช่ไหม เอาละลองเกี่ยวดูครับ
ล้างแล้วไหมครับ
ใส่ก่อน
มาห้องเทียมนี่เป็นโปนี่
ก็ดูมันใจไม่ใจอินโปรนี่น่าจะเกี่ขมใช่เลยเนี่ย อ๋อใจกี่เลี่ยมมาเล็กนู่เลยเหรอ
มัน
จำไม่ได้กันนี่หรอ ไม่ใจเอ็นโปรตอนเด็ก
ไม่กี่เรื่องนี้
ขึ้นเล็กก็ได้มั้งไหม
ไม่
ไม่เล็กเลยใช่ไหม
มัน เดี๋ยวเลี้ยงบอกว่ากี่เลี่ยมนู่นนี่ของผมถึงเลี้ยงข้อเล็ก ผมไม่ให้เล็ก
อ่า
ร้านในเมืองไอ้บอกว่าน้องเออนี่กี่เลี่ยมนี่ของผมน้องเออแต่ได้แต่ว่าเล็กกับปีวะ
อ่า
ผมไม่เอาเลย เดี๋ยวว่าของผมจะเล็กกับผมใส่อะ
จ่าย ก็ได้ กาบูเอ็นโปรมันป้านนั่นแหละ เอาละเราใส่ดู เพื่อสตาร์ทติดดี
ตัวนั้นมันวาง ตรงคันเร่งผมมาไอ้กระบูเกเลี่ยมมันต้องเป็นลมนู่นอย่างเดียวนี่
เกลี่ยมันใช่ไหม
เออเกเลี่ยมต้อง
มันอันนี้มันนี่ไม่อยู่ บางท่านก็ว่าต้องเปลี่ยนแอนกันวะ
ลมนู่นใช่ไหม
โอเคเราใส่ได้แล้ว เดี๋ยวลองดูว่ามันจะโอเคหรือเปล่า ลองเลยลูกนี่ก่อน บางท่านว่าแกนี่วะ บางท่านว่าแกไอ้อัน
ผมว่าเป็นที่ ลูกยางนี่นี่
ไม่รู้กัน ไม่จ่ายจริงว่ะ นี่ใช้ไม่ได้ ก็น่าว่า ขี่เลี่ยมนี้เลยกันนั่น
มัน
ผลปรากฏว่าอันนี้ก็ไม่ใช่ลูก ที่
เราวิ่งเสื้อของจริงเลยนะ
มันใส่ไม่ได้เพราะมันต้องเปลี่ยนโคมแล้วว่าอันนี้เป็นเดิมๆ เคเหลี่ยมอันนี้
มีลูกยางมีพี่แต่ลูกยางมันอยู่ตรงนี้เลยเหรอ่
เป็นอันเดิมที ติดมา อ๋อมีลูกยางอีกอันหนึ่งเลยเหรอ
ไอ้นี่ตัวพลอยนี่มีอยู่อันนึงเลย อยู่ในล่างนะ
อ๋อไอ้อันที่เราเจอมาไหม
มัน
น่าว่าขี้เหลี่ยมนี่นะไม่รู้ต้องให้บังเกณฑ์บังว่ามันเป็นแต่จานไฟดิเก็บวะ
จัดไปนี่
จานไฟตานี่ ไม่รู้ว่ามัน
อ๋อจัดไปมันก่อนมามันทอดมาอยู่แล้ว ผมมาซื้อได้ไหมนี่ คันนี้
น่าจะได้ ขับเร็วๆนี้นะผมว่านะ โอ้ยสโลสูงไม่ได้